ตอนนี้เราหาคีย์การ์ดแล้วฮะพี่สาวอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่สาวเฮ้ย เฮ้ยพี่สาวพี่สาว โอ้หนักเลย
โอ้ไม่ชอบ
ไปทางซ้ายใช่ไหมอ้าว อ๋อเซิร์ฟเต็ม
อืมเปิดเปิดให้เซิร์ฟเข้าได้แล้วล่ะไม่ไม่ไม่เปิดเพิ่งเพิ่งเปิดให้เซิร์ฟเข้าได้
อ้าว ไอ้ มองไม่เห็นออก
เมาเมาเร็วเมาเมาเร็ว <chuckles>
ใช่ใช่เร็วเร็วมากเร็วมากขออนุญาต
ครับนะ ปรับ
ยากกว่าดอหลายเท่าเอ๊ะ จะบอกว่าเกมนี้เหมือนดอ
โอเคประมาณนี้ละกัน
มีคนบอกว่ายากเหมือนดอหลายเท่าแต่ว่าคือจะบอกเกมนี้เหมือนดอสินะ เนาเราเริ่มมา เออดิสเป็นเอาละภาษาอังกฤษโอ้ยหาไงหาของเหมือนดอเลยพี่สาวไม่มีเจออะไรด้วยอ่ะเอา
อ๋อ อ่ะ เอาโดนดึง
ยู เอส บี อะไรคุณโดนดึงพี่สาววัด <laughs> พี่สาวอย่าเพิ่งดิเพิ่งเกิดเกมไม่ใช่เหรอเราจะเจออะไรเงี้ยเดี๋ยว พี่สาวโดนอะไรดึงอย่าเพิ่งนะ
ไม่รู้ไม่รู้
เหมือนเขาบอกว่าเขาอะไรนะเมื่อกี้หมีอ่านแบบคร่าวๆมันว่ามันให้เราไปเอาอะไรสักอย่างนะ อ๋อ ยู เอส บี นี่จะเป็นตังค์สินะวิแอบตู้อ๋อไม่ใช่ดิ อ่าเจอแฟมอุ้ยแฟมก็นับเป็นเงินด้วย ตอนนี้เราหาคีย์การ์ดแล้วฮะพี่สาวอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่สาวเฮ้ย ออกมานะพี่ อ้าวพี่สาว เปิดมาก็เอาเลยเหรอ เฮ้ยอ๋อมันช่วยได้เหรอเอ้า อะ พี่สาว อายุโอเค ตอนนี้เราหาคีย์การ์ดแล้วครับพี่สาวอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่สาวเฮ้ย ออกมานะพี่
เอ๊ะทำไงอะ
อ้าวพี่สาว
ทำไงอะเปิด
เปิดมาก็เอาเลยเหรอ
ไงอะ
เฮ้ย อ๋อมันช่วยได้เหรอเอ้า
<chuckles>
เอ๊ะ
เลือดเหลือหกสิบหกเลย
มัน เอ้าเฮ้ยเยอะ ว้า อ๋ออ๋อมันต้องรีบช่วยอ๋อแสดงว่าโอ้แบบ อ๋อมันต้องตะกี้หมีอยู่ไกลหน่อยหมีก็ว่าทำไมกดไม่ติดเอ้ยมันมันเอาตั้งแต่ต้นเลยเหรอพี่สาว
อ๋อ อ๋อมันมันมีมันมีลูกตาอยู่ข้างในต้องต้องพยายามจ้องให้ดีนี่นี่น่ะมันจะมีลูกตาบอกอยู่
อ๋อสีม่วงสีม่วง ถ้ามันมี
นี่อันนี้จะหลบ
อ๋ออันนี้หลบของแท้เลยอันนี้อันนี้ไม่ใช่ของแท้เนี่ย นี่ไงกด control
เปิด เปิดมาก็โดนเลย
ยังไงคีย์การ์ดเจอแล้ว
ใช่ใช่พยายามค้นตามกล่อง
พี่สาวอย่าบอกว่ามันจะต้องมีไอ้นั่นด้วยมีเคยเล่นดอมาก่อนแต่ต้องมีประตูหลอกแน่ๆเลยอุ้ยโอ้นี่ตกใจตกใจเรียบร้อยเรียบร้อยแม้ประตูเสียงเหมือนแบบ
แล้วประตูนี้น่าจะประตูหลอกหรือมั้งเนี่ย
หนึ่งฟังเสียงสองไม่ไม่รู้ดูเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยแฟ้ม
มีรู้แค่ว่าต้องมีอะไรตามหลังเพราะมันมีก็ระแวงมากละมั้ง แคมเหรอแล้วก็เป็นเงินนะนั่นนับว่าเป็นเงิน
<chuckles>
เอ้าไม่มีอะไรก็ไปกันต่อ แต่กี้ต้นเกมก็เปิดมาเล่นซะแล้วเรายังไม่ทำอะไรเลยเขาก็เล่นตั้งแต่ต้นเลยฮะ เล่นดึงตู้เขาแล้ว ไม่มีแบบแสงวิบวับวิบวับเลย อันนี้ก็ไม่มีไม่มี เฮ้ยพี่สาวไฟกระพริบอย่างนี้อย่ามาอย่าบอกนะว่า หรืออย่างที่มีคิว
ไม่รู้ เอ่อรออยู่ที่ตู้ละ มามามา
อะไรมาอะไรมา ไอ้ว่าแอบไปแล้วโอ้นั่นไง หมีไม่ชอบ ออกเอาออกไงอ่ะ โอ้ยหมีอาชีพเป็นโอ้โหมืดมากมีมองไม่เห็นได้เลยไม่จริง โอ้ยเห็นนี่นี่พี่สาว ใหญ่ เฮ้ยโอ้โหมีกรงเล็บด้วยหมายถึงเขา เขาควร
เอ้ยคีย์การ์ด
เฮ้ยเสียงอะไร
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ประตูตู้ตู้ตู้
ตัวอะไรพี่สาวตัวไหน
ตู้
แอบได้ไหม พี่สาวเราด้วย ไปด้วยสิ มันหลอกแล้วเปล่าพี่สาว
เสียงมันเป็นแค่เสียงละมั้ง
เนาะ
ไป
มามันมีสองประตูอะไงงั้นน่ะ
เมื่อกี้เราอยู่ที่ประตูสิบสองอันนั้นประตูปลอม
แต่สิบสามแล้วไม่เหรอ
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยประตูที่เรามาเนี่ยเป็นประตูที่สิบสองซึ่ง
อ้าวมาก็
ประตูนั้นมันบอกว่าสิบสี่ซึ่งไม่ใช่แน่นอน
ก็
อ้าวอันนั้นก็สิบสี่
เอาแย่แล้วมันก็ต้องเลือกสักทางนี้แล้วก็ทางนี้ก็ได้
อ้าว
อุ้ยเอ้าถูกเฉย หรือเปล่านะ
แล้วเกิดไปทางนู้นจะเป็นยังไงอะ
ลองไปไหมฮะ ลองดูไหม
ฮัลโหลสวัสดีฮะสวัสดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ไลฟ์ของครูโรนะฮะมีอะไรสามารถพูดคุยกันได้นะ
ปัดดี มันต้องมีอะไรแปลกๆไหม เดี๋ยวว้ายว้าวว้าว ว้า นั่นไงนี่สินะประตูนี้แหละแปลกๆโอ้ยเริ่มหนีเหลือสี่สองมันตีแรงมากเลย ว่าจริง
โอเคเราเราเอาเป็นว่าเราเราเราต้องดูก่อนว่ามันมีตัวอะไรทำอะไรได้บ้างเนาะ
เอางั้น โอเคเราเรียนรู้เราเรียนรู้วันแรก มืดอีกแล้วใช่ไหมโอ้โหโอ้ยวิ่งเลยไหมเนี่ย
ใช่ ตู้
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
พี่สาวมีไม่รู้
เข้าไปได้เหรอ
อุ้ยพี่สาวอะไรวะ อุ้ยประตูมันเปิดได้
มันมันเหมือนเหมือนมันเข้าได้อ่ะ
เฮ้ยพี่สาวพี่สาว What the
Oh, hello. You died.
เราตายแล้วเหรอ
What a shame.
เขาบอกว่าคุณตาย
ใช่
But hopefully you'll be able to stay alive
เอ้ามันมันแอบมันอ๋อสกีเราต้องเข้าไปตรงนั้นเหรอ
อ่ะ
proper introduction.
เข้าเข้าไปในนั้นแล้วก็เปิดเปิดเปิด
Since those
เราก็
หาอันนี้ละมั้ง
idiots
เราลองลองแอบในนั้นเลยถ้างั้นแล้วกี้มันมี
feel like telling you about which exact dangers you'd face down here,
ประตูดึงด้านข้างเราต้องเข้าไป ถ้ามีประตูสองบานไป
ใช่ใช่
I won't
ข้างๆกำแพงแล้วฟังเสียงออกไม่ทันได้ฟัง
that.
แล้ว
After you die, you'll be brought here, and I'll show you a document detailing what caused your oh-so
อ่ะแล้วเรา เราจะสคริปต์ยัง ไง
สวัสดีครับเกมอะไรเหรอเกม
early demise. He was very specific with
เกม Roblox น่ะ
ให้ให้คุณหมีสวัสดีฮะคุณ
how much information I could share with you, though.
เอเดน
It's secret.
เกมนี้ต่อยผีได้ปะนั่นจีต่อยได้ไหม
His orders, not mine. All the documents are heavily classified.
มันดูน่ากลัวกว่าดอนะในเมื่อกี้ถ้าไอตัวที่มันเหมือนแบบ เหมือนดอที่วิ่งหลังจากประตู
Whole nine.
มามัน
The more times you die to something,
มันมันมีฟันหลายฟันมากเลย
the more bad luck he lets me
แล้วเมื่อไหร่มีจะจบตรงคำพูดเขาเนี่ย
All right.
โอเค
Let me find what caused your...
ไม่รู้เหมือนกัน
Ah,
เขาพูดมากเขาพูดเยอะจัง
here.
โอเคบอกเราไปกันต่อเถอะ
อืมพูดเยอะมาก
นิ่งๆอ่า short note หมีเหมือนจะบอกว่าโดน the angel เหรอ ว้าวว้าวว้าว
อ๋อแอง anger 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 เพราะว่า
เอ็งเจิล อ่ะพี่สาวหายไปไหนอ่ะ
นี่นี่เมื่อกี้เดินเก็บของนิดหน่อยนะ
พี่สาวไอ้นี่ห้าบาท โอ้ยพี่สาวแย่แล้วพี่สาวหมีกลับไปห้องเดิมไม่ประตูไม่เอ้ยก็ตู้ไม่มี
นี่นี่นี่อยู่นี่นี่
หมีใต้ตู้แล้วหมี
อยู่ข้างหน้านี่
เข้าตู้นี้แหละ <laughs> เข้ารอแล้ว มันมาแล้วพี่สาว ว้าว ผมมองไม่เห็นเลยอยู่ทางไหน
อ๋อมีอยู่ไหนโอเค
เรามีมีครับ
โอ้โหไม่ชอบ
โหหนักเลยไปทางซ้ายใช่ไหมอ้าว อ้า
ไม่นะ
อ้าตกมองไม่เห็นทางไม่นึกว่ามีทางตัดด้วยโอ้ ไปซะ แล้วเอาจบเลย
Back here again, are we?
<laughs> ไม่จี
ไม่นะ
ตกตาย พี่พี่สาวบอกเห็นตัวเลยมีมีตัวมีตาขาวใช่เหรอพี่สาวไม่ใช่วันนั้นพี่สาวบอกมันต้องเป็นหลอดไฟอัพเปล่าพี่สาว
ไม่ไม่ไม่มันเป็นมันเป็นรูปร่างของมนุษย์แล้วก็เป็นตัวสีขาวๆเลยนะ
เอ๊ะยังไม่เห็นด้วยเลยอ่ะต้อง ต้องน่ากลัว
เฉพาะมุมมองละมั้ง
ขนลุกแล้วนะ <laughs> ขนลุกแล้วนะพี่สาวพูดแบบนั้น
แล้วก็เท่าที่ดูแล้ว
เฮ้ยไฟฉาย เย้อ้าวเปลี่ยนไม่ได้อ๋อมันมันถือแล้ว
มันถือได้แค่อันเดียวมันถือได้แค่อันเดียว
โอ้ย เลือกเล็งตู้ไปนะพี่สาวอยู่พูดด้วยกันดีกว่าจะได้ออกได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาอย่างนี้เดี๋ยว เดี๋ยวมันวาบอย่างนี้เลย
อะไรเหรอ
What was it this time?
น้องสาว ไม่รอดเหรอ
มี
ไม่นะ
หมีจะดูว่ามันมายังมันมาแบบมันมาหรือยังแต่มันอยู่บนวาร์ปปุ๊บแล้วมันก็พุ่งเข้าหน้าหมีอย่างรวดเร็วเลย พี่สาวเดี๋ยวนะ
เปลืองตังค์เลยเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหมีรีไว้เดี๋ยวหมีรีไว้ มีมีมีบักมีบัก <laughs> มียอมเสียบักเกิด ลุกชุบ
You really want to get back in there?
ชีวิต
Heroes never die.
ลุกขึ้นยืน
All right.
กำแล้ว โอเคหมดแล้วนี่คือเป็นบักสุดท้ายแล้ว โอเคทีหลังจะไม่ทำแล้วมันถ้ามันมาปุ๊บก็รีบเข้าตัวทันทีว่ะ ให้ตายมันควรเดินไปแล้ว
เอ้าแล้วต้องไปอันไหนอ่ะ
เอ้า ห้องไหนอ่ะอ๋อห้องนี้มาฮะน่าจะห้องนี้ เอ้า
ห้องที่มันไม่มีเลขเขียนเนาะนี่ไง
ห้องไฟมันดับ อุ้ยไอหามีตัวอะไรอยู่ในตู้เลย นี่โอ้เพิ่งมาแค่ไม่กี่ด่านเองน้องมีก็ไปแบบสู่สุคติแล้ว แต่อันนี้มีเสียงเคาะด้วยเฮ้ยไม่ใช่แล้วเดี๋ยวใช่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอฟังก่อน มันต้องเป็นเสียงเหมือนตัวปีศาจมั้ง
อ่าใช่ห้องนี้มีปีศาจห้องพี่สาวมีมีว่าห้องพี่สาวไม่มีไปกันเถอะ มีมั่นใจ นี่มั่นใจ
ก็มุดท่อเหรอ
เอ่อน่าจะใช่นะโอ้ยมือแต่นี้มีเปิดใช้โอ้โหดำน้ำด้วยพี่สาว ต้องตามรอยน้ำป่ะเนี่ยอุ้ย อ๋อน่าจะไม่ลึกเท่าไหร่มั้ง โอ้ยไม่ได้ยินเลยเลยถ้าแบบว่า มีอะไรบางอย่างมาแล้วก็ เดี๋ยวเฮ้ยพี่สาวแย่แล้วออกประตูหาตู้เร็ว มีเข้าตู้ก่อนละ พี่สาวอายุโอเค เหมือนจะไม่อยู่เหมือนจะไม่โอเคแล้ว วาย พี่สาว no เฮ้ย เสียงแปลกๆ เอ้า ทำไมมันลงเนี่ย พี่เจ้าเอาการ์ดจอดับด้วยไม่จริง พี่สาวคอมดับเหรอ ไม่ น่าจะเป็นต้องเป็นการจบ live stream แล้วล่ะ เอ๊ะรูมดำนี่คืออะไร น่าจะแปลกๆแล้ว พี่สาว no โอ้เนี่ย คุณทางบนแล้ว ย่อเอาล่ะ เราลองกดเปิดอันนี้เราลองกดเปิดเอง กดเปิด กดจิ โหทางอย่างแย่เลยทุกคนดูมา ไม่รอแล้ว ไง เฮ้ยเดี๋ยว เสียงไหม
เสียดายเหมือนกัน มีสาม
โอ้ยดูนี่
เสียดายเหมือนกันครับตู้มีสามอันทำไมหรอ
แล้วก็ตัวนี้ มันไม่มีเสียงเลยโอเค ฮะ
มุดมุดมุดนี่มุดใต้มุดใต้ท่อนี้ได้ไหม
ยังมีมีตัว
นั่นนั่นไงเพื่อนเพื่อนมุดลงไปแล้วเพื่อนมุดลงไปแล้ว
โอเค เฮ้ยทำไมหมีมันแบบมืดๆวะทำไมเมาส์มันสั่นวะเมาส์มันหันเองอะ เฮ้ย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 เอ้ย ตกใจอ๋ออย่าบอกนะตะกี้แอบตู้คือมันเหมือนมีบางอย่างกำลังทำให้หมีออกจากตู้สินะ
Lasting long.
โอ้
ใช่
ยกูไปซะเลย
ไปละครับฝันดีนะฮะคุณคุโระฝันดีฮะ
อ่า